รามเกียรติ์ฉบับอ่านเอาเพลินตอนที่สอง ในตอนนี้อ่านเอาเพลินจะขอเล่าถึงชาติกำเนิดของทศกัณฐ์ เรื่องมีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งมีเทวดาชั้นล่างชื่อนนทรุก ทำหน้าที่ล้างเท้าเทพ แต่ถูกเทวดาอื่นหยอกล้อดูหมิ่นดึงผมตบหัวจนเสียหน้า นนทรุกจึงขอพรพระอิศวรให้มีนิ้วเพชรที่ชี้ผู้ใดผู้นั้นตาย เมื่อนนทรุกได้พร จึงใช้พรสังหารเทวดานับไม่ถ้วน พระนารายณ์อวตารเป็นนางฟ้ามาล่อให้นนทรุกรำตาม ต้นกำเนิดรำแม่บท จนนนทรุกเผลอใช้นิ้วเพชรชี้ขาของตนเองขาด พระนารายณ์จึงกลับร่างเดิมใช้ตรีตัดศีรษะนนทรุก ก่อนตายนนทรุกท้าทายว่าพระนารายณ์มีสี่กรแต่ตนมีเพียงสองกร พระนารายณ์จึงสาปให้นนทรุกไปเกิดใหม่เป็นอสูรมีสิบหน้ายี่สิบกรและพระองค์จะอวตารเป็นมนุษย์สองกรเพื่อล้างแค้น และนี่คือปฐมเหตุของทศกัณฐ์ หากท่านฟังแล้วชอบก็ขอเชิญชวนให้กดติดตามเพจนี้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ